เอ่อ เมื่อกี้ ผม อยู่ ออชาร์ด อยู่ถนนออชาร์ด แล้วเวลาตอนนี้มันก็ประมาณเอ่อกำหนดนี่ก็คือ เอ่อหกโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวก็จะมืดแล้ว อีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็มืดแล้ว ผมก็ตอนแรกจะเที่ยวย่านออชาร์ด ปรากฏว่าพอนั่งรถไฟ เอ่อสาย ที ทีไลน์ มาลงที่สถานีออชาร์ดผมขึ้นมาแต่ผมรู้ว่ามันแยกเยอะมากออชาร์ดสถานีออชาร์ดเป็นสถานีที่ใหญ่มาก ผมไม่รู้ว่าทางออกไหนหรือที่เที่ยวไหนของออชาร์ดจึงเป็นที่เที่ยว พอเป็นงั้นเสร็จปุ๊บผมดูแล้ว จุดที่ผมขึ้นมามันไม่โอเค พอพอดูเวลาปุ๊บปรากฏว่าเวลามันก็ใกล้มืดแล้ว ผมก็เลยเปลี่ยนแผนก็คือนั่งรถไฟจากออชาร์ดกลับมาที่พัก แล้วก็ รอบนี้ ผมจะไม่พลาดการทำคลิปเรื่องนึงก็คือว่า เอ่อ ขึ้นรถเมล์เป็นสองชั้นนี่ก็ขึ้นมาสองชั้นที่ผมอยู่ชั้นที่สอง ดูครับ สังเกตสังเกตอันนี้คือหลังคาป้ายรถเมล์ อันนี้คือหลังคาป้ายรถเมล์นะ เนี่ย สูงมาก รถรถบัสนี่อยู่สองนี่คนขึ้นมาอยู่ชั้นสองแล้วเห็นไหม เออ เนี่ยครับดู เพราะฉะนั้นเนี่ยใครถ้าเกิดอยู่ชั้นสองข้อดีก็คือว่า เออเราสามารถมองเห็นวิวได้เต็มๆดู เต็มๆ นะครับแล้วก็เออ คือ คือมันสะดวกจริงแล้วก็ รถเมล์ที่สิงคโปร์ถือว่าตรงเวลานะ สายแต่ละสายที่มานี่ถือว่าตรงเวลาเพราะเมื่อกี้อย่างสายที่ผมรอเนี่ยสายหกสิบห้า ก็ตรงเวลา ผมนั่งจากผมนั่งจากออชาร์ดจะไปลงที่บรอดเวย์ บรอดเวย์บรอดบรอดเวย์โฮเทล ผมจำถนนไม่ได้หรอกเอาเป็นว่ามันคือที่พักใกล้ๆของผมเป็นสถานเป็นเป็นป้ายรถเมล์ที่ใกล้สุด ก็ระหว่างทางก็ดูวิวสวยๆของเมือง สิงคโปร์ไปแล้วกันนะครับ อันนี้คือเลิกงานแล้ว สังเกตดูด้านหน้าในรถติดมาก รถติดไฟแดงนะ ไม่ได้ติดไฟแดงคือนี่ติดแต่มัน นี่ไฟเขียวนะแต่รถติด รถติดหนักมาก สงสัยจุดที่ผมขึ้นรถไฟฟ้ามาเนี่ยคงไม่ถูก คือผมลงผมขึ้นออชาร์ดจบ ผมขึ้นออชาร์ดจบเสร็จปุ๊บ ผมมาโอ้โหรถติดหนักจริง ดูว่าเดี๋ยวนี่คือรถติดนะครับเนี่ย รถเมล์แต่ข้อดีการนั่งรถเมล์ก็คือว่ารถติดจริงแต่ว่าเลนรถเมล์รถเขาจะจะไม่มีรถวิ่ง ผมเชื่อว่าค่าปรับคงสูงจริง แล้วก็ เอ่อ เลนรถเมล์เนี่ยอารมณ์เหมือนประมาณว่ามันจะเขียนเลยว่าบัสนะมันจะเขียนเลยว่าบัส แล้วไม่มีรถคันไหนเลยที่ติดถนนนะครับ ผม นี่นั่งมาก็นานพอควรนะ ผมก็ไม่เห็นรถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งนี่มาวิ่งเลนรถบัสเนี่ย คือถ้าเป็นบ้านเรานี่คงไม่เหลือละ ผมเชื่อว่ามอเตอร์ไซค์บ้านเรานี่คือไปแล้ว เผลอๆรถเก๋งบางคันนี่ก็ยังลักไก่วิ่งนะ แต่อันนี้ไม่มีนะครับ อ่า ก็เอ่อผมไม่รู้ถนนนี่ออฉาบอยู่ไหนผมก็ไม่รู้มองไม่ออก แต่ผมว่าผมเกิดเปิด Google Map นะ อ่าตอนนี้ผู้โดยสารเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
হলো তো
ผู้โดยสารเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ไม่เป็นไร ผมเองก็ เปิดวิวเปิดนั่นไป เอาเป็นว่าผมพาทุกท่านชมเมืองสิงคโปร์แล้วกันนะครับ อันนี้สิ่งที่ผมบอกนะว่า เอ่อข้อดีของการขึ้นรถเมล์ ของที่นี่อีกอย่างก็คือเราไม่ต้องมาเสียตังค์ซื้อพวกอะไรนะพวกไกด์นะ ที่บอกเอ่อพาพาทัวร์พาทัวร์เมืองสิงคโปร์อะไรประมาณนี้ ก็ไม่จำเป็น คือเราตั้งโจทย์เลยว่าเราอยากไปไหนแล้วเราใช้ Google Map ช่วย ใช่ไหมถ้าเกิดเรากลัวหลงเราใช้ Google Map ช่วยก็ได้ เสร็จแล้วก็ซื้อบัตร EZ-Link Card นะครับ มันจะมี มันจะมีบัตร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 เหมาผมเรียกได้ไหม ภาษาอังกฤษผมแปลไม่ออกอ่ะมันมันเขาเรียกบัตรเหมาเอาเรื่องถ้าบ้านเราเรียกบัตรเหมาแล้วกันว่าคุณเหมากี่วันหนึ่งวันสองวันสามวันสี่วันละห้าวัน ที่วันนั้นผมมาถึงสิงคโปร์เนี่ย มันมีเคาน์เตอร์ขายที่สนามบิน ส่วนใหญ่เขาจะนำให้คนที่มาคนท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเนี่ยซื้อบัตรเหมา แต่ผมอะทำการบ้านหน่อยนึงละ ผมมองว่าการซื้อบัตรเหมา คือเอาเข้าจริงเนี่ย เวลาเที่ยวเนี่ยมันอย่างที่บอก คือผมไม่เชื่อว่าจะขึ้นรถโดยสารบ่อย แล้วคนวางแผนที่ดีเนี่ยคุณแค่เดินทางขาไปและขากลับ ขาไปกลับที่พักนะ ส่วนระหว่างทางเนี่ยคุณเที่ยวใน area แถวนั้นโดยเฉพาะสิงคโปร์เนี่ยคุณนั่งรถบัสประจำทางแล้วที่ใกล้ๆกันเนี่ยผมบอกเลยมันไม่ work คือคุณต้องเดิน แล้วคุณจะได้เห็นอะไรมากกว่าที่คุณเห็นเอาด้วยกัน ผมบอกได้แค่นี้ ใช่ไหมผมก็จะใช้วิธีนี้แหละคือเที่ยวเป็น area ไป แล้วพอเที่ยวจบก่อนจะกลับที่พักเราก็นั่งรถโดยสาร จะนั่ง เอ็ม อาร์ ที นั่งรถเมล์ก็ได้แล้วแต่ ตอนนี้นั่ง เอ็ม อาร์ ที เอ็ม อาร์ ที มันดีอย่างมันชัวร์เวลามันชัวร์แล้วก็เราไม่ต้องกลัวว่า มันจะหลงหรือเปล่า ใช่ไหมแต่ว่ารถบัสมันก็ไม่แน่มันเหมือนประมาณนี้ว่ารถเมล์สายนี้จะไปเส้นนี้นะ Google Map บอกงี้ ถึงเวลาดีมันอาจจะมีบางสายที่แบบว่าถ้าชั่วโมงเวลาชั่วโมงแค่นี้เขาวิ่งแค่นี้นะ หรือเขาเปลี่ยนเส้นทางโดยไม่บอกเราอันนั้นเราจะไม่รู้แล้ว อันนี้ถามผมเจอจากที่ไหน ตอนผมไป จอร์เจีย ผมเจอมาแล้ว <laughs> บอกรถเมล์บอกมาถึงเนี่ยจะมาถึงเปล่ามันไปไม่ถึง คือเราก็ไม่รู้ไง ว่ามันไปไม่ถึงแต่ว่าใน Google Map บอกว่ามันมาถึง พอมาถึงปุ๊บมันเปลี่ยนเส้นทางหรืออะไรเงี้ยผมเคยเจอมาอยู่ครั้งหนึ่งแต่มันไอ้เคสนี่มันแล้วแต่คือมันก็ไม่ได้บ่อยนะ มันก็ไม่ได้บ่อยมากหรอกเอาเข้าจริง แต่ว่าสิงคโปร์ วันนี้วันที่สามแล้วที่ผมใช้บริการรถเมล์นะ ก็ ผมยังไม่เคยเจอปัญหาอย่างที่ว่าที่ว่าเออนั่งรถเมล์สายนี้แล้วแล้วมันไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่เจอ ก็คือมันไปมันไปถึงตามที่ Google Map บอก แล้วข้อดีของการรถเมล์ก็คือว่า คุณไม่ต้องเหนื่อยกับการเดิน คือคุณนั่งรถเมล์แล้วคุณก็ดูวิวเมืองนะ ใช่ไหม มันมันก็สบายไปอีกแบบในราคาที่ประหยัด อ่าเพราะอย่างที่บอกแหละค่าครองชีพที่สิงคโปร์เอาเข้าจริงผมพูดตรงแพง อันนี้ผมก็เที่ยวแบบ ค่อนข้างประหยัดงบหน่อย นะ แต่ ก็ไม่เชิงหรอกคืออันไหนที่ยอมจ่ายแพงได้ก็ยอมอย่างวันเนี้ยผมพุ่งตรงผมไป ตอนช่วงเช้าผมไป สวนสัตว์สิงคโปร์ แล้วเส้นทางที่เดินไปเนี่ยปกติเนี่ยผมจะผ่านไป ย่าน food court ของย่านคนจีน
Hello?
ซึ่งราคามันจะถูก
Nurse
อาหารก็อร่อยโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยว อร่อย นะเรากินได้อยู่แล้วแล้วเรากะว่าเรากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แหละ นะจะเปลี่ยนเมนูนะ ปรากฏว่า เมื่อเช้าไปสวนสัตว์สิงคโปร์จากที่พักอะมันไม่ไปเส้นที่ว่ามันไปอีกเส้นหนึ่ง ผมบอกอ้าวงี้ร้านอาหารที่เราจะว่าจะแวะกินเราไม่ได้แวะแล้วบอกโอเคไม่เป็นไร วันนี้ รู้ตัวแล้วล่ะว่าอาจจะไปกินแถวแถวสวนสัตว์หรือเปล่า หรือระหว่างทางตอนช่วงต่อรถถ้ามันมีอะไรให้กินเราก็จะกิน ปรากฏว่า ไม่รู้อีท่าไหน เช็คไปเช็คมาเผลอรีบนั่งไปจนสุดสายของสวนสัตว์สิงคโปร์มันเลี่ยงไม่ได้แล้ว
আমরা ওখানে এসে
ผมเลยเข้าไปที่ ร้านอาหารที่อยู่ในสวนสัตว์นั่นแหละ ใช่ไหม ก็เป็นไปตามคาดราคาก็จะแพงหน่อย แพงชัดเจนนะเขาเรียก ก็จะประมาณนั้นนะ เราก็
কথা কথা।
ประหยัดได้ก็ประหยัดอะไรเงี้ยผมมอง เออ ดีนะวันนี้ไป ผมเอาน้ำไปด้วยมันก็เลยเออประหยัดค่าน้ำไปเยอะ นะนั่นแหละ ผมก็เอาน้ำไปก็ประหยัดประหยัดได้ชัดเจนนะเขาเรียกกันประมาณนี้ ก็ดูเพลินๆไปครับเมืองสิงคโปร์ นะประมาณนี้นะครับ เออแต่เส้นนี้รถติดจริง ก็ดูวิวไป เดี๋ยว เอ่อ Pop Mart เนี่ยมี Pop Mart ด้วย Pop Mart แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเอ่อชนคนแรงงานชนชั้นแรงงานพวก <coughs> ถ้ามองก็เหมือน แรงงาน <coughs> พวกแรงงานแรงงานชนชนชั้นแรงงานที่นี่ ส่วนใหญ่แล้วผมน้อยคนมากที่เป็นชาวสิงคโปร์โดยเฉพาะเอ่อพวกก่อสร้าง นะ พวกก่อสร้างพวกใช้แรงพวกอะไรเนี่ยเท่าที่ผมเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่ออินเดีย เพราะว่าไอ้ที่พักผมเนี่ยเอาจริงมันเป็นย่านย่านอินเดีย แต่ไม่ใช่ว่าอินเดียจนนะ เมื่อวานเนี่ยผม กลับมาที่โรงแรมเนี่ยผมเจอชาวอินเดีย แต่ขับปอร์เช่ สุดมาก แต่ขับปอร์เช่ อ่าเป็นปอร์เช่ เอส ยู วี แต่ผมดูแล้วมันไม่ใช่ Cayenne อย่างบ้านเราแบบส่วนใหญ่ เอส ยู วี เป็นพวก Cayenne อันนี้ไม่ใช่ ผมก็ ผมผมดูแล้วไม่ใช่เพราะตัวอักษรที่เขียนมันไม่ได้เขียน Cayenne แต่แต่ผมผมไม่แม่นรุ่นนะว่ารุ่นไหนนะ เออนั่นแหละ เป็นเป็นคนอินเดียเหมือนกัน แล้วคนที่นี่ก็ถือนับถือฮินดู ผมสังเกตแล้วแล้ววัดฮินดูที่นี่เยอะ ประมาณนี้นะครับ โอ้รถติดจริงๆเชื่อแล้วดู มันน่าจะ มันไม่ใช่ตรงทะเลสาบ